บัดนี้วันที่ สิบห้า เดือน ห้า สองห้าหกแปด เป็น EP ที่ เก้าสิบเจ็ด ข้าพเจ้านาง Thanyaphat L.ศิรวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริละมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคังสักเคกาเมจารูเป คิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนาคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวะนากาโลอายัมภะทันตาธัมมัสสวะนากาโลอายัมภะทันตาธัมมัสสวะนากาโลอายัมภะทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสี่บทสวดนพการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอทโขตาทิวตาเสยธาปินามะภรวาปุริโสสัมมาชิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปะวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอาภาสิตตะภิกขโว สมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปะลีคังอินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปยะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะธาปิเมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิเมหังเอตระหิอจิขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกะโรถาภาสิสสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยถะภุมาตถสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิรวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตมัทธังขุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตันจัสสะพังอภิญญายาววะคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหสาวายะขาภูมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนมอถามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหสาเหมะวตายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนมอถามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาคิราติสหสายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนมอถามานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสสหสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานางเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานางกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสานังพิโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคะสมิติงวานางปุริมันจะที่สังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนวัฏมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปาสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนวัฏมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตปาสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานาง ปุริมะที่สังทตารัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังที่สังจตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอัถังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสทามายากุเนนทุเวเนนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจัปปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพารุสุริยวัชชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพาลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสีโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวานางเยนาคราเชสหาสหารันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารานามะกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะอสมุทัง อสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสหะสตันจากภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาพลิงเสนางราหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานีพัททันเตภิกขุนางสมิติงวานางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสีโนทาเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสีโนมถมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนาง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวัสโวเศโถสกโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนวัฏมานาอภิกามุมพิคุณังสมิติงวานางอาทาคูสหภูเทวาชละมะขิสิขาริวะอริทากาจาโลชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตทัสหากายาสัพเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุมพิคูนางสมิติงวะนางสมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาทิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวา ยสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนวัฏมานาอภิกามุมภิกขุนางสมิติงวานางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยะหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาราคาชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเตทัสทากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุมภิกขุนางสมิติงวะนางขิมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตากาลามาเสถาชุตินามาจาอาสวา นิมานลติโนอาคูอัถาคูปารานิมิตาทัสเตทัสทากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุมภิกขุนางสมิติงวะนาง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานะตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคาฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุทธชาติมะเขลังโอคตินะมนาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภมาปารามโตจัปุตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสปาคสมิติงวะนางสหัสพัมมโลกานังมหาพรหมาพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทาเสถาอิสราอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาระเสนาอภิกามิปันสกันหสะมันทิยัง เอถะคันหถาพันธถาราเคนะพัทธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิถาโกจินาง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวะเสตันจัสสะพังอภิญญายาววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสวะเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมาปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติแปดบทสวดธรรมะจักกัปปวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหารติอิสิปตเนมิขทายเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปภชิเตนะนาเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขาริกานุโยโคหิโนคัมโปปถุชนิโกอนาริโยอนันทสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนันทสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัสสโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอีทังโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามาระนัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสสุปายาสปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยังปิชังนาลพติตัมปิทุกขังสขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอีทางโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคาสหคตาตตตตาพี่นันทินีสยะที่ทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอีทางโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสาวิราคานิโรโทจาโคปตินิสักโคมุติอนารโย อีทางโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอีทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอีทางทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอีทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติยาวกีวัจเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสกการังยะถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพามะเกสสามนะพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิญญาโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสการังยะถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอาหหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพามะเกสสามนะพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิญญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปติอุปเมวิมุตติอายมติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติอิธามโวจักภควาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจัปปนะวิยากรณสมิงพัญญมาเนอายสมาโตโกนทัญญสาวิรชังวิตมรังธรรมจักขุทปฏิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภรณสียังอิสิปตเนมิขทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวติยังสมณเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพามุนาวาเกนจิบโลกสมินติภูมนังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราธิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานรตินางเทวนังสัทธังสุตวาปารณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปารณิมิตวสวัตตีนางเทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิขทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวติยังสัมมาเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวโลกสมินติอิติหะเตนะขเนนะเตนะมุหุตะเตนะยวะพมะโลกาสัทโทอภุคคชิอยัญจะทัสสะหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกาเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวานามังอโหสิติเก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สิบธรรมานุสติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปจตังเวทิตาโพวินยูหินติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตภสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวารังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะสตินานะสัตปัทวาสัพเพทุขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวารังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะสตินานะสัตปัทวาสัพเพพยาวปัสสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวารังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะสตินานะสัตปัทวาสัพเพโลคาวูปัสสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสพเพปตินทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสาราสิเสปตินทิโตไมหังอุพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังคุปตินทิโตไมหังภูเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจัทคิเนกนทันโยปิเตภาคัสมิงวคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอสุอนันทราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสโนเสริสัมปโนโสปิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสโปเถโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปตินทาสิคุณากโรปุณวังคลีมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทระปัญจอิเมชาตานาราเพติลาภามะมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชานันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสถิตารัตนังปุระโตอาสิทัคคิเนเมตตาสุตกังทัชชัคังปชโตอาสิวาเมยังคุลีมาลากังขันธโมรปริตันจะอาภานาพิยสุตกังอากาเสชานังอาสิเสสปกาลสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปากะละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัฏฐวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมันชัมหิวิหารันตังมหิตาเรสัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตชจารามิชินะปัญชเรติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาพหุงสหัสสมาพินิมิตตสาวุธันตังคาริเมฆารังอุทิตะโคลสเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาราติเลกะมิพิยุนิตสัพพารติงโคลัมปนารวกะมะคะขะมัทถายะขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชาวรังอติมตะภูตังทาวคิจามกสนีวสุธารุนันตังเมตังพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุทิขตะขัดขะมหิหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมาระวันตังอิทิพิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกตวานักกันทมุทรังอิวะคัมพินิยาจินจายาทุถาวจนังชนะกายามาเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามัสอิสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิติภกาพิธานังญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเกเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคามยานโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังอชยันโตพุทธิยาโมเล สักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปรังเกสิเสปถาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปะตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถิภวันตุเตสิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุพุชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจัมมชานวกาจัพพิคโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจัเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกตาภวันตุเตชะลาผู้ชายเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอาถาโวปปาติกานิยานิกังธรรมาวรังปตินจเตสัพเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยัง ทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทธาราสปุคาราสังโฆโหตุสมะโควะอาถายะจาหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปปุเนยามะธรรเมอริยปเวทิเตปัสสนะโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนีมาตาปิตาจะอัตตาชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาสิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนินทุกขพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวะนาภะพิราตาโหตุคฉันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตารัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า